ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่นางเอกได้ถูกคู่หมั้นที่เธอตั้งใจจะแต่งงานด้วยหักหลังเอามีดแทงเธอทำให้เธอสลบไป พอเธอตื่นขึ้นมาก็พบว่า เธอนั้นได้ตื่นขึ้นมาที่อีกโลกหนึ่งแล้ว ซึ่งในโลกนี้เธอก็มีชีวิตที่น่าสงสารไม่แพ้กับโลกเก่า เธอมีศักดิ์เป็นถึงคู่หมั้นขององค์รัชทายาทแต่ก็กลับถูกคนรอบข้างรังแก แถมพ่อของเธอก็ยังรังเกียจอีกด้วย และหลังจากที่เธอสลบไป เธอก็ถูกพ่อของเธอจับขังคุกไว้ เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาก็เห็นลิ่วหลัวข้ารับใช้ผู้น่ารักมานั่งร้องไห้ คอยเฝ้าและดูแลเธอ และลิ่วหลัว เธอก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยนางเอกออกมาให้ได้ แม้ว่าเธอจะตัวสั่น จังหวะนั้นก็มีแส้พุ่งเข้ามาฟาดเข้าไปที่หลังของลิ่วหลัวเต็มแรง หือ ยายหนูนี่ มันไม่ซื่อสัตย์อย่างที่ฉันคิดไว้ไม่ผิดจริงๆเลยด้วย นางนี่กล้าดีนี่ แอบเข้ามาที่นี่ โดยที่ฉันไม่ได้อนุญาต ไหน บอกมาสิ ว่าเจ้าใช้มือไหน การสะเดาะกุญแจข้างนี้ใช่ไหม ซูสี เธอก็เอาขาเหยียบเข้าไปที่แขนของลิ่วหลัวอย่างเต็มแรง จนเธอร้องลั่นห้อง และไม่เพียงเท่านั้น ซูสียังสั่งให้ลูกน้องทุบทำลายมือซ้ายของลิ่วหลัวอีกด้วย จนเธอนี่โทรมหมดสภาพ ได้แต่ร้องขอความช่วยเหลือจากนางเอก นางเอก เธอก็เลยโยจัดด่าว่าน้อย ยายซูสี ยายกระเทย รังแกคนไม่มีทางสู้ นึกว่าเก่งเหรอ ฮะ แกว่ายังไงนะ ซูสี เธอก็โยจัดเครื่องแส้ไปหานางเอก แต่นางเอกก็จับแส้ไว้ได้ ก่อนจะดึงซูสีเข้ามา แล้วก็ขู่ว่า ถ้าแกยังไม่ปล่อยคนของฉันไปแล้วก็ ฉันก็จะเชือดแกทิ้งที่นี่ซะ ระหว่างนั้นเอง พ่อของนางเอกก็กลับมา แล้วก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซูสี ยายตอแหลนี่ก็รีบฟ้องเลยว่า ท่านพ่อ ยายชั้นต่ำนี่มันจะฆ่าหม่อมฉันค่ะ นางเอก เธอจึงไม่มีทางเลือก ต้องยอมปล่อยซูสีไป และเธอก็ขอโทษท่านพ่อ ที่ก่อเรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี้ขึ้นมา แต่ท่านพ่อนี่ก็ไม่ฟังอะไรนางเอกเลย ไล่เวทลมทำร้ายนางเอก แล้วก็ต่อว่าเธอทุกๆเรื่องที่เธอก่อเรื่องไว้ มีหนำซ้ำ เขายังสั่งให้ลูกน้องเนี่ยเอาตัวลิ่วหลัวไปโยนให้ปีศาจกินอีกด้วย เรียกว่าโคตรโหด ลิ่วหลัว เธอก็พยายามดิ้นรนสุดชีวิต พยายามเอื้อมมือไปหานางเอก ขอให้นางเอกช่วย แต่ระหว่างนั้น พ่อของเธอก็ไล่เวทโจมตีใส่ลิ่วหลัว จนเลือดของเธอกระเด็นติดหน้านางเอก จนนางเอกนี้รู้สึกช็อกไปเลย ยายซูสีนี่ได้ทีก็รีบซ้ำเติมเลยว่า นี่น่ะก็คือพรสวรรค์ด้านพลังเวท ที่คนอย่างหล่อนน่ะ ไม่มีทางได้มาครอบครองไงล่ะ ในช่วงระหว่างนั้นเอง อยู่ดีก็มีฟ้าผ่าเกิดขึ้น และมันจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากพระเอกที่รู้สึกโกรธเมื่อเห็นนางเอกโดนกลั่นแกล้งขนาดนี้ จากนั้นพระเอกก็ใช้พลังทำลายลูกกรงใครกัน ใครมันกล้าทำร้ายเจ้าขนาดนี้ นายไม่ต้องมายุ่ง จากนั้นพระเอกก็หันไปถามกับพ่อนางเอกว่า ใครกัน ที่บังอาจลงมือกับคนของข้า หรือเจ้าต้องการให้ข้าส่งพวกเจ้าไปสวรรค์กันให้หมด ระหว่างนั้นนางเอกก็เริ่มรู้สึกตัว ด้านพ่อของนางเอกที่กลัวความผิด เขาก็โบยความผิดไปให้กับลูกสาวและภรรยาของเขาอย่างหน้าตาเฉยโคตรชั่ว และเขาก็ยังเสแสร้งทำดีกับนางเอกอีกด้วยนะครับ จนนางเอกต้องบอกว่า ท่านพ่อ ท่านไม่อายบ้างเหรอคะ แล้วเธอก็หยิบอาวุธขึ้นมา ก่อนจะบอกว่าที่ฉันเรียกว่าท่านพ่อเมื่อกี้ เป็นครั้งสุดท้าย ต่อไปนี้ฉันกับตระกูลสู่ที่แสนเลือดเย็นเช่นนี้ เราตัดขาดกัน นางเอกเธอก็พูดออกมาด้วยความเด็ดเดี่ยวสุดๆ จากนั้นต่อมาพระเอกก็พานางเอกมาสถานที่แห่งหนึ่ง และเขาก็หายตัวไปไหนไม่รู้ ระหว่างที่นางเอกกำลังมองหาอยู่นั่นเอง เธอก็โดนพระเอกฉุดลงมาในน้ำ และฉากนี้มันจะค่อนข้าง18บวกนิดหน่อยนะครับ พระเอกมันก็พยายามจะกอดนางเอกเพื่อทดสอบอะไรบางอย่าง แต่นางเอกเนี่ยก็ไม่ยอมหนีขึ้นมาบนน้ำ นี่นายนี่มัน จังหวะนั้นเองพระเอกก็สลบไปดูเหมือนว่าร่างของเขานั้นจะกำลังป่วยอยู่ จากนั้นนางเอกก็พาพระเอกขึ้นมาจากสระแล้วนางเอกนี่ก็มองร่างกายของพระเอกใหญ่ นี่เธอ ดูจนพอใจหรือยังล่ะ นี่นายจะทำอะไรน่ะ แล้วพระเอกมันก็ดึงนางเอกเข้ามาใกล้ ดูเหมือนว่านางเอกเรื่องนี้จะโคตรเปลืองตัวให้กับพระเอกเลยนะครับ แปลกจัง ความผันผวนไปไหนหมดล่ะ พลังเวทของแหวนเจ้ามังกร มันหมดเร็วขนาดนี้เลยเหรอ นี่นาย รู้จักแหวนนั่นได้ยังไง ก็ผลการทดสอบของเจ้าก่อนหน้านี้ ก็คือพรสวรรค์ด้านธาตุไม้กับไฟ และพลังของเธอนั้นก็ถูกพลังแห่งช่องว่างมิติผนึกเอาไว้น่ะสิ มีเพียงแค่มังกรในตำนานเท่านั้น ถึงจะมีพลังแห่งช่องว่างมิติที่แข็งแกร่งและรุนแรงขนาดนี้ได้ นายรู้เรื่องพวกนั้นได้ยังไง และนายมีเป้าหมายอะไรกันแน่ ไม่ต้องห่วงไปหรอก ตัวเธอในตอนนี้ที่พลังถูกผนึกน่ะไม่มีประโยชน์หรอก ไม่มีใครต้องการตัวเธอหรอก นางเอกที่ได้ฟังแบบนั้น ก็รู้สึกสะเทือนใจในความไร้พลังของเธอ ที่ไม่อาจสามารถปกป้องคนที่เธอรักไว้ได้ แล้วฉันต้องทำยังไง ถึงจะปลดผนึกพลังได้ล่ะ ขอแค่แข็งแกร่งขึ้น ไม่ว่าวิธีไหน ฉันก็ยอม ถ้างั้นเจ้าก็ช่วยปฏิบัติข้าก่อนละกัน นางเอก เธอเลยต้องยอมทำตาม แล้วพระเอกเขาก็เล่าว่าพลังแห่งช่องว่างมิตินั้น มันเป็นพลังที่หายากเอามากๆ ซึ่งถ้าเกิดมีใครรู้เข้าว่านางเอกมีพลังนี้ มันจะต้องนำพามาสู่การนองเลือดแย่งชิงตัวนางเอกแน่ๆ พระเอกเขาจึงขอให้นางเอกเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ จากนั้นนางเอกก็บอกว่าให้พระเอกเนี่ยเลิกลีลาได้แล้ว และยอมบอกวิธีปลดผนึกพลังของเธอสักที แต่พระเอกนี่ก็กวน บอกว่าถ้าข้ายังไม่ได้ตรวจสอบร่างกายของเจ้าให้ดีแล้วก็ ไม่มีทางรู้ได้หรอก นี่นายคิดจะหลอกฉันอีกแล้วเหรอ นางเอกนี่ก็พยายามจะตามไปคว้าไม่ให้พระเอกหนีไป แต่แล้วเธอก็พลาดไปคว้าผ้าขนหนูของพระเอกเข้า จนลิ่วหลัวที่บังเอิญมาเห็นพอดี ก็ได้เห็นไส้กรอกขนาดยักษ์ใหญ่มหึมาที่สุดในจักรวาลเข้าเต็มตา จนเธอนี่ถึงกับตกใจล้มลงไปเลย จังหวะนั้นพระเอกก็รีบหนีไปแบบชิวๆและลิ่วหลัวเธอก็เล่าต่อว่า ความจริงแล้วหลังจากตอนนั้นพระเอกก็ได้ส่งคนมาช่วยเธอไว้ทำให้เธออยู่รอดมาจนถึงตอนนี้ ด้วยเหตุนี้นางเอกจึงเริ่มมองพระเอกในทางที่ดีขึ้น จากนั้นพระเอกมันก็พานางเอกไปทดสอบหาวิธีปลดผนึกพลังเวทหลายอย่าง แต่มันก็ไม่ได้ผลเลย จากนั้นเขาจึงลองอีกวิธีดู นี่นาย จับตรงไหนอยู่น่ะ จับจุดชีพจรไง ไม่ไม่ นายอยากตายหรือไงฮะ งั้นตรงนี้ก็ได้ เธอไม่ให้ความร่วมมือแบบนี้ สงสัยจะต้องโดนซะแล้ว นางเอกเธอก็เลยมาฝ่าเท้าเต็มก้านคอให้กับพระเอก แต่พระเอกมันก็ไม่สะเทือนจับนางเอกกดลงกับพื้น นี่อย่าคิดว่าข้ออ้างแบบนี้จะมาไต้อ่างฉันได้นะ ถ้าข้าคนนี้จะทำอะไรเจ้า ข้าต้องใช้ข้ออ้างด้วยเหรอ ถ้าเจ้าอยากปลดผนึกพลังแล้วก็ยอมทำตามข้าซะดีๆ จากนั้นต่อมาอีกฉาก ดูเหมือนพระเอกเขานั้นจะมีพลังด้านมืดที่เขาไม่สามารถควบคุมได้อยู่ในตัว ระหว่างนั้นเขาก็เจอวิธีที่จะปลดผนึกพลังเวทของนางเอกได้ โดยวิธีนี้ต้องใช้ของ3สิ่ง ก็คือหญ้าแห่งช่องว่างมิติ น้ำศักดิ์สิทธิ์ และก็เลือดมังกร แต่ในระหว่างนั้นเองก็ดูเหมือนว่าเขานั้นจะถูกพลังด้านมืดเข้าแทรก ไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้ ด้านหนึ่งนางเอกเธอนี่ก็แสบไม่ใช่ย่อย วางกับดักจะเอาคืนพระเอก แต่คนซวยโดนกับดักก็ดันเป็นลิ่วเฟิงที่มาคอยดูแลนางเอกแทนพระเอก ทำให้ลิ่วเฟิงเขาโมโหมาก บอกว่านี่เจ้านายของข้าน่ะ อุตส่าห์ยอมเสี่ยงอันตรายออกไปช่วยเจ้า ทั้งที่ตัวเองก็ยังป่วยอยู่เลยนะ เจ้ายังจะกล้ามาทำแบบนี้อีกเหรอ ฮะ เขาป่วยอยู่งั้นเหรอ ซวยแล้ว ข้าไม่รู้เรื่องนะ เฮ้อ เจ้าคิดว่าข้าสืบข่าวเองไม่เป็นงั้นเหรอ จากนั้นต่อมาเธอก็เล่าเข้าไปที่ห้องของพระเอก และปรากฏว่าพระเอกนั้นนอนสลบอยู่ เธอเลยรีบเข้าไปดูด้วยอาการเป็นห่วง แต่ทว่าอยู่ดีๆพระเอกก็ช็อก แววตากลายเป็นสีแดง พร้อมได้ยินเสียงกระซิบว่ากลืนกินนางซะ กลืนกินนางซะ พระเอกเขาก็พยายามจะควบคุมตัวเอง นี่เธอ รีบหนีไปซะ ไม่ต้องสนใจข้า ฮะ ใครสนใจนายกันยะ ข้าบอกว่าให้ไปให้พ้นไง นี่ นายเป็นบ้าอะไรเนี่ย จากนั้นพระเอกก็คลั่งเข้ามาบีบคอนางเอกจนนางเอกเนี่ยหายใจไม่ออก จนเธอเนี่ยต้องใช้อาวุธลับหยิบใบมีดเล็กๆออกมาฟันไปที่แขนของพระเอก แต่พระเอกนี่ก็แย่งมีดจากเธอไปก่อนจะแทงที่แขนตัวเองซ้ำจนเขาสลบไป ระหว่างนั้นก็มีพลังอะไรบางอย่างปรากฏตัว และพลังนั่นก็กลายเป็นหญิงงามก่อนที่หญิงงามคนนั้นจะช่วยรักษาพระเอกจนอาการดีขึ้น ก่อนหันมาพูดกับนางเอกว่า แม่นางข้าผิดเองที่ข้ามาช้าเกินไป ท่านไปพักผ่อนก่อนเถอะ จังหวะนั้นเองพระเอกก็จับมือนางเอกไว้ไม่ยอมให้ไป แต่แม่นางคนนั้นเธอก็บอกว่าท่านไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก เดี๋ยวข้าจะดูแลท่านศิษย์พี่เอง ด้วยเหตุนี้นางเอกเธอจึงออกมานั่งหน้ามุ่ย และเธอก็สั่งให้ลิ่วหลัวเล่าเรื่องของแม่นางคนนั้นให้เธอฟัง ลิ่วหลัวเธอก็เล่าว่าเทพธิดาคนนั้นก็คือองค์หญิงแห่งวังเหยาที่ชื่อว่าหลี่เหยาเหยา ตระกูลของเธอเป็นตระกูลมหาอำนาจที่ค้ำจุนประเทศตงหลิงเอาไว้ แถมเธอยังสวยและมีพลังเวทที่แข็งแกร่งเอามากๆ และเธอก็เคยเป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันกับพระเอกอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เธอจึงเรียกพระเอกว่าศิษย์พี่ และทั้งสองคนนั้นก็เหมาะสมเป็นคู่กันเป็นอย่างมาก นางเอกที่ได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกหึงอย่างแรง เฮ้อ เขาก็มีคนที่เหมาะสมอยู่แล้วนี่ แล้วยังจะมายุ่งกับฉันทำไมฮะ ไปไกลจากฉันได้ก็ดีเลยเชอะนี่เจ้าน่ะยังโกรธที่ข้าเผลอทำร้ายเจ้าอีกหรอเฮ้อก็ต้องขอบคุณท่านเทพธิดาที่ช่วยข้าไว้ไม่งั้นข้าคงถูกเจ้าฆ่าตายไปนานแล้วล่ะขอโทษข้าเผลอถูกเวทมนต์ต้องห้ามเล่นงานเข้าน่ะจากนั้นนางเอกเธอก็ยังถามถึงวิธีปลดผนึกพลังของเธอซึ่งพระเอกก็บอกว่าต้องใช้ของ3สิ่งก็คือหญ้าแห่งมิติน้ำศักดิ์สิทธิ์และเลือดมังกรซึ่งหญ้าแห่งมิติและเลือดของมังกรนั้นเขาพอจะหาได้แต่น้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นต้องแอบขโมยเอาที่วังทิศตะวันออกขององค์รัชทายาทเฮ้อ ขโมยงั้นเหรอเรื่องนี้ฉันถนัดเลยล่ะ ถ้างั้นไปกันเลยสิจากนั้นต่อมาพระเอกกับนางเอกก็ได้แอบลอบเข้ามาที่หอเก็บสมบัติขององค์รัชทายาทซึ่งที่นี่ก็จะมีกับดักถูกวางไว้มากมายเพื่อรักษาความปลอดภัยของสมบัติระหว่างนั้นพระเอกกับนางเอกก็เผลอถูกพลังอะไรบางอย่างดูดเข้ามาในโลกมายาและนางเอกนี่ก็โชว์ความแมนเดินนำหน้าพระเอกด้วยนะครับจนพระเอกนี่รู้สึกประทับใจถึงแม้เธอชอบนำหน้าแต่เธอ ก็น่ารักดีแฮะจากนั้นพระเอกเขาก็มอบดอกหลิงซีให้กับนางเอกลั่วๆสิ่งนี้น่ะเหมาะกับเจ้ามากเลยนะนางเอกนี่ก็เคิมเปล่าเปล่าไม่มีอะไรนะช่างมันเถอะเชอะมาล้อเล่นกับฉันอีกแล้วนะระหว่างนั้นนางเอกก็เผลอเห็นโครงกระดูกจนเธอรู้สึกกลัวพระเอกเขาจึงบอกว่าพวกเราน่ะอยู่ที่นี่นานไม่ได้รีบไปกันเถอะจากนั้นทั้งสองคนก็พยายามออกวิ่งหาทางออกจนนางเอกนี่ดูท่าจะไม่ไหวฮะสร้างโครงกระดูกอีกแล้วเหรอไม่สิ มันกลับด้านอยู่นี่ แบบนี้เองสินะเขาถึงเรียกที่นี่ว่าโลกแห่งมายาระหว่างนั้นนางเอกก็บังเอิญคิดหาวิธีทำลายโลกมายาแห่งนี้ได้และเธอก็บอกว่าเพียงแค่พวกเราทำลายจุดกำเนิดแสงของโลกนี้ได้จะต้องทำลายดินแดนมายาแห่งนี้ได้แน่นอนซึ่งจุดแห่งแสงของโลกนี้นั้นก็คือพระอาทิตย์และจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ทำลายโลกแห่งมายาแห่งนี้ออกมาจนได้ทำให้องค์รัชทายาทที่รู้เรื่องก็ถึงกับโมโห บ้าเอ้ยเจ้าน้องชายสุดที่รักเอ๋ยข้าให้เจ้าเข้ามาได้แต่ข้าจะปล่อยให้เจ้ารอดออกไปไม่ได้อีกด้านพระเอกกับนางเอกก็มาถึงห้องหนังสือแล้วนางเอกเนี่ยก็รู้สึกสัมผัสได้ว่ากำลังมีใครบางคนจับตาดูพวกเขาทั้งคู่อยู่แล้วเธอก็รู้สึกว่าที่นี่น่ะมันมีอะไรแปลกๆจากนั้นจู่ๆไฟก็ดับแล้วชั้นหนังสือมันก็ลอยได้ก่อนจะพุ่งเข้ามาโจมตีนางเอกกับพระเอกจนพวกเขาเนี่ยเข้าตาจนแต่โชคก็ยังดีที่พระเอกเนี่ยดึงนางเอกมาหลบได้ทันเดี๋ยวสินี่นายจับตรงไหนเนี่ยปล่อยฉันนะ พระเอกนี่ก็ยิ่งกอดนางเอกแน่นระหว่างนั้นชั้นหนังสือก็พุ่งเข้ามาโจมตีจากด้านหลังอย่างแรงทำให้พระเอกต้องโยนนางเอกหลบลงมาก่อนจังหวะนั้นนางเอกก็สังเกตเห็นได้ว่าเจ้าป้ายวิญญาณผีสิงนี่ก็คือตัวที่คอยสั่งการทุกอย่างเธอเลยพยายามไล่จับมันแต่ก็พลาดและป้ายนั่นมันก็หนีเข้าไปในซอกลึกซะก่อนและต่อมานางเอกก็ถูกชั้นกระแทกจนเธอเนี่ยตกลงมาสู่อ้อมกอดของพระเอกอีกครั้งแหมดูว่าพระเอกเรื่องนี้จะคุ้มจัดเลยนะครับได้แตะอ่างนางเอกหลายรอบเกินจากนั้นนางเอกเธอก็บอกว่าพวกเราน่ะต้องจัดการป้ายวิญญาณนั้นก่อนนะมันต้องซ่อนอยู่ที่หลังชั้นหนังสือชั้น2แน่ฉันรู้เจ้ารู้ได้ยังไงล่ะก็ฉันน่ะได้กลิ่นนะสิเมื่อกี้ฉันเอาดอกหลิงซี ที่นายให้ฉันปักเอาไว้ที่ป้ายแล้วพระเอกที่รู้แบบนั้นจึงระเบิดพลังออกมา แล้วจากนั้นก็ตัดจบไปนะครับ เรื่องราวการใช้ชีวิตในโลกนี้ของนางเอกจะเป็นอย่างไร ก็อย่าลืมติดตามกันต่อได้ในตอนหน้านะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ แล้วอยากให้ผมทำต่อ ก็ช่วยกรุณากดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์บอกให้ผมทำต่อด้วยนะครับ ทุกไลค์ ทุก Subscribe ทุกคอมเมนต์ของทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ